สวัสดีเพื่อนๆครับ หลังจากที่ Bitcoin ดีดตัวสู่ 97,000 ดอลลาร์ เป็นการ confirm โครงสร้างขาขึ้นใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ แต่ในวันนี้เรายังคงต้องเฝ้าจับตาตัวเลข CPI ครับ ซึ่งจะส่งผลต่อความผันผวนของราคา Bitcoin และ Altcoin อย่างแน่นอน ผมเองก็ยังคงทับมือรออยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากในภาพ short term ลงไปเนี่ยจะเห็นสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นครับ และภาพรวมของ Bitcoin ต่อจากนี้อาจจะมีการพุ่งในเร็วๆนี้ ก่อนที่จะมีการตัดสินใจเรื่องอัตราดอกเบี้ย ครั้งแรกในปี 2568 ครับฉะนั้นแล้วนี่เป็นโอกาสที่ผมจะเฝ้าจับตารอดูเอาคอยอย่างใกล้ชิดครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 เดือน 1 และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ให้ผมกันหน่อยนะครับ ใครที่เพิ่งมารับชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตครับ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง เพื่อนๆคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ไอเดียหรือแผนในการเทรด crypto นะครับหรือแม้กระทั่ง Forex สามารถกดสมัคร member หน้าช่อง YouTube ตกเพียงแค่เดือนละ 600 บาทเท่านั้นครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ได้มั่นใจวิธีการสมัคร member YouTube นะครับผมจะมีวิธีสอนที่ห้อง Discord เพื่อนๆกดที่ลิงก์ Discord ได้เลยนะครับ เอาล่ะเรามาอัปเดตภาพรวมตลาดกันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์เขาได้มองว่าการพุ่งทะลุของ Bitcoin เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก่อนการประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ย ครั้งแรกในปี 2568 นั่นเองนะครับ ซึ่งก็น่าจะเกิดในช่วงของวันที่ 29 มกราคมนี้นั่นเองนะ ก็อาจจะเกิดก่อนนะครับ เนื่องจาก pattern ของ Triangle เนี่ยมันเป็น pattern ในการเลือกทาง ฉะนั้นแล้วเขาได้มองว่าเราอาจจะไม่ต้องไปคิดว่ามันจะพุ่งขึ้นหรือมันจะพุ่งลง การวิเคราะห์หรือการเฝ้ารอที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือการรอให้ confirm การเลือกทางของสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็อาจจะสังเกตเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นไปทดสอบขอบบนนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาเป็น high ที่ต่ำลงนะครับขอบบนตั้งแต่ช่วง high ล่าสุดเนาะประมาณช่วง 108,000 ดอลลาร์แล้วก็ขอบล่างล่าสุดของเราเนี่ยที่เราได้มีการไปทดสอบก็คือประมาณช่วง 89,000 ดอลลาร์หรือตัวเลขกลมๆก็คือช่วง 90,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเราต้องติดตามการประชุม FOMC ครั้งนี้เนี่ยอย่างใกล้ชิดนะ เพราะว่าการที่เฟดได้พูดล่าสุดเนี่ยในช่วงของปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยได้มองว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ลดลงในช่วงของปี 2568 นั่นเอง ซึ่งมันจะส่งผลไม่ดีต่อ crypto ของเรานั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังคงต้องเฝ้าจับตาเราดูในการสาบานตนของทรัมป์หรือการเข้ารับตำแหน่งของทรัมป์ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะสนับสนุน crypto พอสมควร หลากหลายความคิดเห็นเหมือนกันนะครับที่จะเกิดขึ้น และก็ถ้าตามสถิติล่าสุดเองแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ 38.3%ที่จะไม่ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้นั่นเองนะครับ ถ้าอิงในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยการเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีคนก่อนหน้าหรือไบเดนเองเนี่ยนะครับราคา bitcoin เนี่ยจะมีการ drop ตัวลงก่อนนะก็มีการปรับตัวลงไปที่ 30,000 เหรียญนะครับก่อนที่จะดีดตัวขึ้นมาอีกครั้ง หรือ rebound ขึ้นมาที่ 55,000 ดอลลาร์นั่นเอง เราขยับมาดูในฝั่งของ Bitcoin ETF กันบ้างนะครับ ก็จะมีเม็ดเงินไหลเข้าแต่เป็นจำนวนไม่มากนะ ก็เป็นครั้งแรกในรอบ 3 วันที่ผ่านมาเลยนะ อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีในภาพ short term อยู่เหมือนกันนะครับเรามาอัปเดตกราฟกันเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นคลิปว่าราคา Bitcoin ใน Time Frame 4ชั่วโมงเนี่ยมีการเบรกโครงสร้างเกิดขึ้นแล้วนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าราคาจะต้องกลับตัวเลยในภาพใหญ่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมยังคงรอโฟกัสในการพักตัวของราคาเช่นเดียวกัน ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยได้มีการเบรกโครงสร้างออกมานะครับจากการนะครับร่วงลงมาทำ lower low และมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้น การเบรกชุดนี้อาจจะมองเป็นในฝั่งของ QM pattern ก็ได้ ก็จะคล้ายๆกับ head and shoulder นะครับ ซึ่งทางนี้ทั้งนั้นผมก็แค่รอนะครับในการย่อพักตัว ถ้าไม่ย่อผมก็แค่ไม่กดเทรด นั่นหมายความว่าการย่อลงมาแถวๆนี้ ถ้ามีสัญญาณอะไรให้กด ผมก็จะอัปเดตกับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะโฟกัสเทรดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าราคาไม่ย่อลงมาอาจจะดีดตัวได้ถึงช่วง 99,000 ดอลลาร์หรือหลักแสนเหรียญได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆที่ราคา sideway ในกรอบนี้นะครับเห็นว่าขึ้นมาทดสอบขอบบนนะครับตั้งแต่ชุดนี้ชุดนี้เนี่ยครับมีไส้เทียนทิ้งอยู่เสมอเลยนะครับฉะนั้นแล้วการขึ้นมาที่ประมาณ 99,000 หรือหลักแสนเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องปกติ แต่ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกับเขาซะมากกว่า เช่นถ้าหากเขาขึ้นมาแบบนี้ เพื่อนๆจะโฟกัสเทรดในฝั่งของขา short หรือเปล่า และจะ SL ที่ high ก่อนหน้าไหม หรือจะ SL ที่ all time high ไปเลย หรือจะทำอะไรกับมันซะมากกว่า อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ ถามว่า short ได้ไหม ผมก็บอกว่าไม่ได้ผิดนะ สามารถกดเทรดได้เช่นเดียวกันสำหรับในฝั่งของแผนการเทรดของผมเนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กรณีด้วยกัน ก็คือทั้งในฝั่งขาลงและก็ฝั่งขาขึ้นเลย ฝั่งขาขึ้นเนี่ยผมก็จะโฟกัสตั้งแต่แถวช่วง low เดิมเป็นต้นไปนะครับ ถ้าหลุด low ลงมา ผมอาจจะโฟกัสแถวแถวช่วงประมาณ 86,000 ไปจนถึง 85,000 ดอลลาร์ หรือจะลงไปมากกว่านั้นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตให้ฟังว่าอาจจะลงได้ถึงจุดไหนบ้าง โอเค ในฝั่งของขาขึ้นผมก็จะโฟกัสแถวๆนี้นะครับ ถ้าจะกดเทรด ในฝั่งของขาลงเช่นเดียวกันนะครับ ผมก็จะโฟกัสแถวๆช่วงประมาณฟิโบนัชชีที่ 0.786 หรืออาจจะเป็นช่วงปัจจุบันก็ได้ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยมันมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้น นั่นก็คือสัญญาณ bearish divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับอ่ะเพื่อนๆจะเห็นในชุดนี้ แล้วก็จะเริ่มแบบแท่งเทียนเนี่ยเริ่มวิ่งอ่อนแรง เริ่มมีไส้เทียนทิ้งเอาไว้อยู่เหมือนกันนะครับ และก็ยังไม่สามารถผ่านโซนของ volume profile ไปได้เช่นเดียวกันฉะนั้นราคาเนี่ยนะครับการวิ่งขึ้นมาเนี่ยอาจจะเหนื่อยและอาจจะมีการย่อพักตัวได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่จะย่อถึงจุดไหน เราต้องไปโฟกัสสัญญาณในการกลับตัวกันเพิ่มเติม เพื่อที่จะกดเทรดอ่ะเราถัดมาดูในภาพที่มันกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือใน time frame daily จริง ๆ แล้วเนี่ย time frame daily เนี่ยผมเห็นเป็นสัญญาณ bullish divergence เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับก็คือการทำ lower low ของราคาในฝั่งของ MACD เนี่ยก็กำลังที่จะปรับตัวด้วย ในส่วนของ RSI ก็มา reset เหมือนกัน เพียงแค่ว่าแท่งเทียนในวันนี้เนี่ยยังคงปิดไม่สวยสักเท่าไหร่ ผมก็เลยมองว่าราคากับสัญญาณ divergence ในชุดนี้เนี่ยอาจจะยังกลับตัวไม่ได้ก็ได้ อาจจะเกิดการ sideway ออกไปก่อนนะครับ sideway ออกข้างไป หรืออาจจะเป็นการ หลุด low ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าผมมักจะพูดถึงสถิติอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือราคา Bitcoin เนี่ยนะครับในช่วง bull run นะจะมีการย่อพักตัวตั้งแต่ 20%จนถึง 40%เป็นเรื่องปกติ อันนี้ลงมาเพียงแค่ประมาณ 18%ซึ่ง 20%เนี่ยก็ประมาณช่วง 85,000 ก็เป็นจุดที่ผมเฝ้ารอเช่นเดียวกัน หรือ 40%ครับก็ลงได้ถึงจุดไหนบ้าง ก็จะเป็นแถวๆช่วงประมาณ low ล่าสุดเลยนะครับแถวๆ68,000 ผมมองว่าไม่ควรหลุดแล้วแหละนะครับช่วงประมาณ 66,000 68,000แถวๆนี้ ถามว่าทำไมต้องลงลึกขนาดนั้นได้ ใช้คำว่าได้นะเป็นไปได้นะครับก็เนื่องจากถ้าเราดูพฤติกรรมของ Bitcoin ในอดีตที่ผ่านมาแล้วเนี่ยในชุดนี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าราคามีการ sideway พักตัวเป็นเวลานาน ก่อนที่จะดีดตัวได้เนี่ยเริ่มมีการไปหลุดแนวรับสำคัญของ EMA ต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วนะราคาใน time frame 3 day เนี่ยสามารถปิดเหนือ EMA เส้นสีเหลืองๆได้นะครับก็เห็นได้ว่าราคามีการปรับตัวลงลึกถึงประมาณ 33%แต่ไม่ยอมหลุดเส้นสีเหลืองๆ เพื่อนๆลองมาดูในชุดปัจจุบันกันบ้างนะครับก็จะเห็นได้ว่าเส้นสีเหลืองๆเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นการปรับตัวที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันเลยนะครับก็คือประมาณ 33%ถ้าลงมาก็ยังมองว่าจะยังไปต่อได้เหมือนกันนะครับหรือมองว่าเป็นจุดที่คุ้มเสี่ยงในการกดเทรดฝั่งขาขึ้นแล้วกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้หมายความว่าราคา Bitcoin จะต้องลงมาที่ 73,000นะผมหมายถึงเพียงแค่โอกาสที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งในฝั่งของแผนเทรดหรือไอเดียของผมเนี่ยจะมีการอัปเดตที่ Discord นะครับ แล้วก็วันนี้จะมีการอัปเดตในฝั่งของ Altcoin ที่มีสัญญาณการกลับตัวกันด้วย ผมก็จะอัปเดตในฝั่งของแผนเทรด spot ให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม Member OKX เท่านั้น เพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ไอเดียในการเทรดแบบนี้นะครับ สามารถสมัคร OKX ภายใต้ลิงก์ feecrypto หรือคลิกที่ลิงก์ OKX ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆมาแจ้ง UID ที่ห้อง Discord หรือใครที่มีสินทรัพย์ในบัญชีมากกว่า 100,000 เหรียญ ใครที่กำลังเทรดที่อื่นอยู่ อยากให้ลอง support ผมผ่านทาง OKX ดูนะครับ เพื่อนๆจะได้ค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุด พร้อมทั้งจะมีของรางวัลจากทาง OKX เนี่ยส่งตรงถึงบ้านด้วย นอกเหนือไปจากทาง OKX ปรับลดระดับค่าธรรมเนียมให้แล้ว ผมจะมีการลดระดับเพิ่มเติมให้อีกพิเศษสุดๆ เพียงแค่ช่องของผมเท่านั้นนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือในฝั่งของ Bollinger Band ใน Time Frame 3 Day ครับได้ลงมาทดสอบแนวรับสำคัญอีกครั้งหนึ่งหรือลงมาทดสอบขอบล่างของ band อีกครั้งเป็นครั้งแรกตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ เพราะว่าในอดีตช่วงปี 2024 เลยนะครับ หลังจากนั้นแล้วราคา Bitcoin มีการดีดตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือเรียกได้ว่าทำ all time high ในตอนนั้นไปเลยนะครับ หรือพุ่งมาจนถึงณช่วงปัจจุบันเลยทีเดียวครับ เรามาดูที่ DXY กันบ้างนะ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่เราคาดหวังให้เขาร่วงนั่นเองครับ เพราะว่ามักจะวิ่งสวนทางกับ Bitcoin หรือ crypto นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมของเขาก็ยังคงเป็นฝั่งขาขึ้น ยังไม่ยอมปิดหลุดเส้นค่าเฉลี่ยฝั่งขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า pattern ที่ผมเห็นเนี่ยก็แอบมองเป็นในฝั่งของ rising wedge หรือ pattern ที่จะกลับตัวนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นการปรับตัวขึ้นเพื่อที่จะหลุด trend line ลงต่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอเพียงแค่การ confirm เท่านั้นนะครับ อาจจะมีการดีดตัวไปต่อก่อนก็ได้ เราก็รอเพียงแค่การปิดหลุด trend line หรือปิดหลุด EMA ฝั่งขาขึ้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะเราขยับมาดูกันต่อในฝั่งของ ethereum นะครับก็เป็น altcoin 1เหรียญนะเป็นพี่ใหญ่นะครับที่กำลังวิ่ง sideway เป็น channel ขาลงอยู่โครงสร้างก็ยังคงเป็นขาลงนะครับถึงแม้จะมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้น แต่ว่ายังไม่สามารถเบรกโครงสร้างได้ฉะนั้นแล้วผมจะมองว่า ethereum เนี่ยจะยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็รอโฟกัสในการย่อพักตัวของ ethereum ละกันนะครับ เราขยับมาดูกันที่ XRP กันบ้างนะครับ XRP เนี่ยก็เริ่มมีการ break out ของ triangle ออกไป ถ้าเราวัดเป้าแล้วเนี่ย XRP ก็มีโอกาสที่จะไปแตะ 3 ดอลลาร์ ซึ่งผมได้บอกไว้นานมากๆแล้วนะครับว่าผมมองว่า XRP เนี่ยจะมีการดีดตัวขึ้นไปถึง 3 ดอลลาร์ได้ ใครที่มีของก็ลอง run ต่อไปเลยกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการวิ่งยก high ยก low ชัดเจนมากๆนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับฉะนั้นแล้วใครที่ยังไม่ได้มีของก็รอย่อพักตัว ใครที่มีของอยู่ผมก็ยังไม่ได้เห็นสัญญาณการกลับตัวอะไร ก็ลอง run trend ต่อไปเลยกันนะครับ ขยับมาดูที่ ADA กันบ้างนะก็เห็นเพื่อนๆขอเข้ามากันเยอะนะครับ ก็เห็นว่า ADA เนี่ยมองเป็นกรอบ sideway ค่อนข้างชัดเจน แล้วก็มีการเบรกเหมือนกับ XRP เลยนะครับ ในชุดนี้เนี่ยถ้าไม่ได้หลุด low ล่าสุดนะครับในกรอบนี้นะครับ trend line ล่าสุดขอบนี้นะครับแนวรับสำคัญสุดท้าย ผมก็มองว่าสามารถ run trend ต่อไปได้ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นชุดในการ sideway ค่อนข้างชัดเจนนะครับเพราะว่าไม่มีสัญญาณการกลับตัวอยู่ 2 ชุดด้วยกันนะครับแท่งเทียนเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นการยก low ชัดเจนเหมือนกับ XRP เลยนะครับก็รอเพียงแค่แรงซื้อเพิ่มเติมเข้ามาในช่วงระยะสั้นเท่านั้นเองครับปิดท้ายที่ทองคำเลยกันนะครับทองคำเนี่ยผมก็มองเป็นกรอบ sideway ชัดเจนนะครับก็น่าจะสะสมพลังรอการประกาศตัวเลข CPI ในช่วงของค่ำคืนนี้นะในฝั่งของโมเมนตัมเนี่ยนะครับก็ยังคงสนับสนุนในฝั่งของขาขึ้นอยู่เหมือนกันนะถ้าเป็นผมเองอาจจะรอย่อพักตัวนะบริเวณขอบล่างเลย แต่ไม่รู้ว่าจะลงมาหรือเปล่านะครับถ้าลงมาผมก็มองว่าเป็น RR ที่คุ้มนะครับในการเทรดของฝั่งขาขึ้นนั่นเอง ส่วนในฝั่งของขาลงนะครับก็อาจจะรอโฟกัสในฝั่งของขอบบนของ trend line ที่เขามักจะมาทดสอบบ่อยๆนะครับประมาณช่วง 2,723 ดอลลาร์อาจจะโฟกัสเทรดฝั่งขาลงแถวนี้ แต่ถ้าเบรกก็จะ follow ในฝั่งของขาขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับครับเพื่อสรุปคลิปนี้ก็เตรียมตัวรับมือกับความผันผวนกับตัวเลข CPI อะไรกันนะครับผมก็ยังคงโฟกัสในการย่อเพื่อที่จะไปต่อของ crypto หรือเอาคอยบางเหรียญอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ลองไปโฟกัสกันเพิ่มเติมดูนะก็ลองหาสัญญาณการกลับตัวของเหรียญนั้นๆแล้วกันนะครับใครที่ไม่ได้มั่นใจก็ตามเข้ามาดูไอเดียในกลุ่ม Discord ของผมได้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆทุกคนครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬกับผมแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ